สะพานบุญครูหนึ่งนำทีมลงพื้นที่บ้านไม้สะเป่เหนือไม้สะเป่ใต้อำเภอขุนยวม มอบสิ่งของยังชีพให้กับชาวบ้าน วันที่ 19 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาสะพานบุญครูหนึ่งซึ่งนำโดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยทีมงานได้เดินทางไปยังบ้านไม้สะเป่เหนือ และบ้านไม้สะเป่ใต้อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นหมู่บ้านห่างไกล การเดินทางค่อนข้างลำบาก อยู่ห่างจากตัวอำเภอขุนยวมหลายกิโลเมตร เทคโนโลยีสมัยใหม่ก็ยังเข้าถึงไม่ค่อยมาก ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพทำเกษตร และรับจ้างทั่วไป ส่วนใหญ่จึงมีฐานะที่ยากจน ประจวบกับในช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงทำให้หลายคนนั้นตกงาน ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก สะพานบุญครูหนึ่งได้นำถุงยังชีพ ที่ได้รับการบริจาคมาจากผู้ใจบุญที่ร่วมบริจาค มีทั้งข้าวสารอาหารแห้ง เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม มอบให้กับชาวบ้านที่มารวมตัวกันรอรับสิ่งของยังชีพในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ได้จัดไอศครีมเลี้ยงฟรีให้กับชาวบ้าน ซึ่งชาวบ้านต่างดีอกดีใจ และซาบซึ้งในน้ำใจที่มอบให้เป็นอย่างมาก